สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านทรัพย์ไพบูลย์อะไหล่ยนต์นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ จะมาอัปเดตที่ร้านให้ดูอีกรอบนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายอะไหล่รถเกี่ยวข้าวนะครับ มือสองนะครับ เป็นรถเกี่ยวมือสองนะครับ เอามาแยกอะไหล่ขายนะครับ นี่นะก็ ใครที่ต้องการอะไหล่รถเกี่ยวมือสองนะครับ สามารถมาดูที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ เขาตัดขายทุกชิ้นเลยนะครับ อยากได้ชิ้นไหนก็มาเลือกนะครับ แล้วก็ถอดเอาเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่เขาถอดไว้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ภายในร้านนะครับ พวกเครื่องพวกปั๊มนะครับ มอเตอร์นะก็สามารถมาเดินดูได้เลยนะครับ หรือว่าอยากได้ในตัวรถนะครับ ก็มาถอดเอาได้เลยนะครับ ราคาก็แล้วแต่ชิ้นแล้วแต่สภาพนะครับนี่นะครับ ร้านนี้จะอยู่ที่อำเภอท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ติดถนนเส้นท่าตูมชุมพลบุรีนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ลองโทรมาถามก่อนได้นะครับ อยากได้อะไรชิ้นไหนนะครับนี่นะอันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับ มีรถเข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับเนี่ยรถเกี่ยวมือสองนะครับฝั่งนี้จะเป็นรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้มาสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับรถเกี่ยวเข้ามาใหม่เพียบเลยนะครับ เกือบ10 คันนะครับเนี่ยครับล้อก็โดนรื้อนะครับ โซ่นะครับล้อแท็ก โซ่แท็กใบแท็กนะครับก็ต้องมาดูเอานะครับ อยากได้ชิ้นส่วนไหนนะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ หัวลากฟูโซ่คันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรถ6ล้อดำเข้ามา2คันนะครับคันนี้กับคันนี้นะครับ ขายเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็น115ทั้งสองเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูรถเกี่ยวนะครับที่เข้ามาใหม่นี่ครับ ดูครับสวยๆเลยนะครับข้างบน ทางอุ้มนะครับสวยมากเลย อันนี้ก็โดนรื้อเครื่องรื้อช่วงล่างไปแล้วนะครับ ชุดโซ่แท็ก คันนี้ก็เครื่องไม่อยู่แล้วนะครับ โซ่ก็ไม่อยู่นะครับ เนี่ยนะครับ6ล้อ น่าจะขายอยู่นะ สองคันนะครับ6ล้อดำ115นะครับ อันนี้เขาก็มาจากโคราชนะครับมาเอา ไอ้ โซ่ นะครับโซ่กับใบ แล้วก็จะมีก้อนตัวเดิน อันนี้หน้าร้านครับเต็มไปด้วยรถเกี่ยว นะครับเดี๋ยวจะเดินไปดูข้างในหน่อย นี่ครับ คันเขียวหายแล้วนะครับที่อยู่ตรงนี้ จะเป็นช่วงบนของรถเกี่ยวนะครับจอดอยู่ตรงนี้ น่าจะขายไปแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับข้างในก็ อะไรยังแน่นเหมือนเดิมครับ ทั้งอะไรรถเกี่ยวอะไรแมคโครนะครับ10ล้อก็มี รถบรรทุกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาถอดมาจากรถเกี่ยวนะครับ ก็ลองมาเลือกดูนะครับ นี่อะไรครับ เยอะแยะเลย
นี่จะติดของรถดำ
ดูเอานะครับ มีเยอะนะครับ ไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรที่เขาถอดมาเรียงๆไว้แล้วนะครับ ก็ลองมาเลือกดูนะครับ เยอะมากนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสลักแมคโครนะเนี่ย นี่ครับเครื่องก็ จะมีทั้งเครื่องที่ยังไม่แกะนะครับ แล้วก็มีเครื่องที่แกะแล้วนะครับ เนี่ยก็ต้องมาเลือกดูนะครับ ข้างหลังมันก็ใช่นะครับ เครื่องทั้งหมดเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรถเกี่ยวครับ ฝั่งนี้ นี่ครับวินก็เยอะนะครับ พวกวินนะครับ มูเล่นะครับ <coughs> วินมอเล่ พวกวินนะครับมูเล่นะครับ ก็ มีเยอะอยู่นะครับ อยู่ในร่มครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ แสงไม่พอ นี่น่าจะเป็นโซ่แมคโครนะครับ เนี่ยเส้นเริ่มเลย โอ้คันนี้มาแบบ ฟางยังอยู่เลยนะครับเนี่ย โอ้คานหน้าครับ เนี่ยนะครับ รถเกี่ยวตอนนี้เข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็ลองมาเลือกดูนะครับ ใครที่สนใจ